สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันศุกร์วันที่สามสิบเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบหกกับแนวทางของแอดจอยจ้าเอาก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนามื้อนี้เนาะจ้าก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันพุธกันก่อนเนาะจ้าว่าให้เลขเด็ดเลขรูดตัวใดไปแน่เนาะจ้าสำหรับลาวพัฒนาของวันพุธจ้า แอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่สองกับเจ็ด สำหรับผลจากหวยลาววันพุธออก ห้าศูนย์สองสองสองเก้าโอ้โห สำหรับแนวทางของเฮาเนาะจากอ่า เข้าเด่นสองวิ่งรูดสองไปเนาะจะสำหรับชุดเด่นโอ้โหแอดจอยให้เด่นสองวิ่งรูดสองเนาะจะสำหรับเด่นสองวิ่งรูดสองนี่ถือว่ามาเด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะจะโอ้โหสามตัวเลยเนาะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี นำไปเป็นแนวทางลากยาวนี่ถือว่ามากันได้แบบเด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าสายวิ่งสายรูดถ้าเกิดว่านำไปวิ่งไปรูดเนาะจะสองได้บนล่างเนาะจะสองสองสองเก้า บนล่างตรงๆเต็มๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะแต่ว่าสายจอของเฮาพลาดไปเนาะจ้า อ่าสำหรับผลสรุปแนวทาง หวยลาวพัฒนาของวันที่ยี่สิบแปดก็ยินดีกับสายวิ่งสายรูดเนาะจ้ะอย่างที่แอดจอยบอกไปเนาะจ้ะว่าสายวิ่งสายรูดถ้าเกิดว่านำไปวิ่งไปรูดก็ เต็มๆคาราเบลกันเลยทีเดียวบนล่างเต็มๆตรงๆเนาะจ้ะแต่ว่าสายจอก็อาจสิพลาดไปเนาะ จับให้สองแปดมาสองเก้าอันนี้พลาดไปแต้มเดียว อันนี้ก็สองหกเนาะจากหกถ้าเกิดว่านำไปเป็นแนวทางกับหัวก็ถือว่าตรงๆอีกเนาะ ตามต่อรุ่นต่อกับลาวพัฒนาของวันที่ สามสิบวันศุกร์จ้า หวยลาววันก่อนนี่ถือว่าเลขเด่นเลขรูดของเฮานี่ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะมาบนมาล่างเนาะจ้ะตามต่อรุ่นต่อกับลาวพัฒนาของวันที่สามสิบแนวทางของเฮามื้อนี้สีมาให้ตามสูตรหรือบ่นี่ก็ต้องรอรุ่นไปด้วยกันเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะแนวทางตัวเลขอ่าได้มาจากการคิดและคำนวณเนาะจ้ะแอจอยก็ บ่ฮู้ว่าสิมาตัวใดเนาะจ้ะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันเนาะจ้าอ่าสำหรับลาวพัฒนามื้อนี้แอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ศูนย์กับสองสำหรับสุดเด่น ศูนย์แล้วก็สอง สายวิ่งสายรูดถ้ามักศูนย์มักสองอยู่ในชุดเด่นกะลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบกะนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะจ้าสำหรับเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์จับคู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าเนาะจ้ะ ศูนย์ห้าเขียนเลขหาใหม่เนาะเมื่อกี้เลขหาอยากกับเลขหกเลยเนาะจ้ะ สำหรับเด่นสองวิ่งรูดสองจับคู่สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดจ้ะ สำหรับสูตรกันจับให้อยู่ที่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า สามตัวจ้า สามตัวจับอยู่ที่สองศูนย์ห้า สองห้าเจ็ด ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สองหกจ้ะศูนย์แล้วก็สองแล้วก็หกอ่ะสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สามตัวเน้นอยู่ที่สองห้าเจ็ด ศูนย์สองหก มักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเพราะว่าบางเถื่อบางครั้งก็อาจสิบ่ได้มาตัวที่แอดจอยเน้นให้เนาะจ้ะ แล้วก็สองหก สองเจ็ด สำหรับ เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์สุดเด่นเน้นอยู่ที่ศูนย์ห้าจ้ะ กับศูนย์สาม สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนามื้อนี้กะประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้า สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยสูตรหนึ่งนี่แอดจอยทำลงไปให้แล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจหรือว่าหาแนวทางรัฐบาลไทยบ่เจอกะสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าส่วนสูตรที่สองอันนี้ก็ต้องเจอกันอีกที่วันที่หนึ่งเนาะจ้าสำหรับลาวพัฒนามื้อนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าขอให้มาตามสูตรละกันเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า